และนักมวยฝ่ายน้ำเงินขอเสียงปรบมือต้อนรับอนันตชัย อวงศรี
มวยในรายการนี้ผมก็มั่นใจสูงครับ ผมดูคู่แข่งแต่ละคนแล้วก็ไม่เท่าไหร่ครับ เป็นแชมป์แน่นอนครับ
นันตศักดิ์นี่แข้งจัดจ้านมากนะครับนี่ครับ ออกได้ทั้งซ้ายและทางด้านของ ต้อนรับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับโตโยต้ามวยไทยลีกครับลีกมวยไทยครั้งแรกของโลกนะครับแสงอุทัยเจอกับอนันตชัยนะครับชิงอันดับสามแม้ว่าจะไม่ถึงแชมป์แต่ว่าอันดับสามไว้ก่อนก็ถือว่าจะเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการแข่งขันโตโยต้ามวยไทยลีกครั้งที่สองที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับไปฟังประวัติกันก่อนครับ
ครับ นี่เป็นคู่ชิงที่สามรุ่น เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัมนะครับมุมแดงครับแสงอุทัย อัศดารีสอร์ทสายที่หกครับชื่อจริงว่าอภิวัฒน์ศรีโพวังนะครับ มาจากอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผ่านการชกมาห้าสิบเจ็ดครั้งชนะสี่สิบเอ็ดแพ้สิบหกเสมอศูนย์นะครับผลงานห้าไฟต์ในรอบนะครับก็มีแพ้คะแนนดีเซเล็กเพชรจินดาชนะคะแนนพยัคฆ์ดำมภูวนาครับแล้วก็มาชนะน็อกพงศักดิ์เล็กสอเฮงเจริญยกที่สองชนะคะแนนปานเพชรพระดอนยิมครับในรอบตัดเชือกครับแพ้คะแนนให้กับเพชรมณีดาบกันสารคามก็มาชิงที่สามวันนี้ครับ
ส่วนคู่ชกนะครับอนันตชัยอวงศรีนะครับ เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรมีชื่อจริงว่านายอนันตศักดิ์ศรีสกุลนะครับ ผลงานการชกครับมีชนะคะแนนบาบูต่อผิวหล่อพักดีนะครับชนะคะแนนมหาศาลภพธีรธรรมแพ้น็อกเพชรมณีดาบรันสารคามยกสองชนะคะแนนไตรดัสสอตะวันรุ่ง และในรอบรองชนะเลิศนะครับแพ้คะแนนดีเซลเล็กเพชรจินดานะครับ ตอนนี้ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสพลชัยภูมินะครับหัวหน้าค่ายก็คืออาจารย์วิชัยศรีสกุลครับ
ไพรัตน์ดิษฐาพรนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอต้อนรับทางด้านของท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยครับท่านสกลวรรณพงศ์นะครับ วันนี้เดินทางมาคาดเข็มขัดแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆนักมวยนะครับ ตามสโลแกนของท่านแหละครับต่อยมวยก็รวยได้นะครับแล้วก็รวยไปแล้วสามคนด้วยกันนะครับในการคว้าแชมป์สามรุ่น
ครับ คงมี
ก็สิบเจ็ดกิโลกรัมนะครับก็คืออุดน้อยก้าวไกลยิมนะครับเจ็ดสิบกิโลกรัมครับผาขาวดับพงหนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับ
เหลือ เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัมครับก็คือดีเซลเล็กเพชรจินดานะครับซึ่งเรา ทราบ ผู้ชนะเลิศไปเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าวันนี้เราจะมีโปรแกรมครับชิงอันดับที่สามครับคุณเพียรเทพครับ
ครับ อกหักมาจากล่าแชมป์มาชิงที่สามครับชนะเลิศ หนึ่งแสน บาทนะครับแพ้ ห้าหมื่น บาทถ้ากับวันนี้ชิง หนึ่งแสน บาทครับคู่นี้ และพ่ายมาได้ครับคู่ที่สามของรายการชิงแชมป์รุ่นเจ็ดสิบเจ็ดกิโลกรัมครับวันนี้
ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่สุดแล้วนะครับขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดทวินสเปเชียลยาหม่องน้ำตราถ้วยทองแซ่บจิตจัดโดนใจน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรและไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
นี่เป็นนัดสุดท้ายนะครับของมวยรอบศึกโตโยต้ามวยไทยลีกนะครับ ลีกของคนไทยมีทั้งหมดสี่พิกัดรุ่นนะครับ ทราบไปแล้วสามวันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ที่สุดนะครับเจ็ดสิบเจ็ดกิโลกรัมครับในรุ่นไลท์เฮฟวีเวท เดี๋ยวเราก็จะทราบไปแล้วนะครับอีกไม่เกินหนึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ไปนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าตอนนี้ไปดูการชิงตำแหน่งที่สามก่อนนะครับ ที่สามก็แสนห้าครับถ้าแพ้รับไปห้าหมื่น
ความห่างในหนึ่งแสนบาททีเดียวนะครับนี่คือกีฬาของคนไทยครับกีฬาแห่งอัตลักษณ์ไทยนะครับที่โด่งดังไกลไปทั่วโลกนี่คือมวยไทยลีกครั้งแรกของคนไทยแล้วก็ครั้งแรกของโลกด้วยครับ
ครับ กระดูกกระเดี่ยวนะอยู่มุมน้ำเงินนะครับ เกือบจะหนึ่งร้อยไฟครับ แสงอุทัยนั้นเป็นรองครับ รูปร่างส่วนสูงเท่ากันครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ไปอกหักครับในรอบตัดเชือก ดูว่าจะจำมั่มนิดนึงครับทางด้านของแสงอุทัยครับแม่ทิ้งขวาเลยครับ เล่นของหนักก่อน
ก็ถือว่าเป็นพระเอกภูธรนะครับ อนันตชัยหรือว่าอนันตศักดิ์สพลชัยภูมินะครับ โตโยต้าไทยลีกนี่ก็ถือว่าเป็นเวทีแจ้งเกิดของเขาด้วยทะลุมาไกลนะครับ ถึงรอบตัดเชือกทีเดียวนะครับแม้ว่าจะไม่ได้เข้าชิงชนะเลิศชิงอันดับสามเจ้าตัวก็มั่นใจว่าจะคว้าไว้ก่อนให้ได้นะครับ
นักมวยหลายๆคนนะครับที่ร่วมทำการแข่งขัน ศึกโตโยต้ามวยไทยลีกตอนนี้ก็มีโปรแกรมชกกันเรียกว่ามากขึ้นแล้วนะครับ ในหลายๆรายการด้วยกัน อย่างเช่นอู๊ดน้อยนะครับก้าวไกลยิมซึ่งเป็นแชมป์นั้นก็มีโปรแกรมออกมาเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ
ครับแล้วก็ชกรายการใหญ่ด้วยนะครับทางด้านของอุดน้อยก้าวไกลยิมนะครับ
วันที่สิบสองเดือนหน้านี้นะครับชกที่นี่ลุมพินีนะครับใน
เจอกับราฟี่สิงห์ป่าตองนะครับ
ครับแล้วก็ดีเซลเล็กครับแชมป์ของรุ่นที่ได้เห็นภาพนี้นะครับก็จะเจอกับรุ่งรัตน์พุ่มพันม่วงครับ ภายใต้ครับ
นี่คือ นี่คือการต่อยอดนะครับ ให้น้องๆเหล่านี้มีเวทีได้แสดงความสามารถกัน เนี่ยครับต่อยมวยก็รวยได้จริงๆนะครับขอให้เอาจริงเอาจังมุ่งมั่นตั้งใจครับรับรองว่าเรื่องของเงินทองอยู่ไม่ไกลครับนี่ครับเดินบทเดินเบียดครับเจาะยางไปก่อนนะครับแสงอุทัย
โอ้โห เรียกแล้วครับแม่แข้งขวาครับเรียบร้อยครับกรรมการว่าไงให้โอกาสอยู่ครับ แม่เจาะทั้งขวาทั้งซ้ายครับ
ไหวไหมครับโอ้โหยางแตกเลยครับยกแรก นับไหวไหม โอ้พยักหน้าโอเคไหวครับ รอดไม่รอด
คุณพระระฆังช่วยนะครับพักก่อน
ชนะมาได้ยังไงอ่ะ
เสาร์นี้แปดโมงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะจ๊ะ
ที่ได้ชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นของอารยธรรมเส้นแห่งสยามประเทศที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จุใจไปกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
ภาพช้าครับจุดเกิดเหตุเนี่ยแหละครับเล่นเจาะยาง โอ้โห แล้วดีครับเจ็บแล้วครับ แสงอุทัยก็ขยับเข้าไปเคาะแล้วฟันล่างอีกทีหนึ่งหล่นครับ นี่กรรมการให้โอกาสและจากนั้นครับย้ำที่เก่าเวลาเดิม ไม่ไหวครับ มาดูกันว่าจะรอดไม่รอดครับยกนี้
จังหวะว่าหมดยกพอดีนะครับ ตามกันต่อนะครับ การชิงอันดับสามครับ เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัมครับแสงอุทัยกับอนันตชัยตอนนี้ แสงอุทัยนั้นได้นับไปแล้วนะครับในช่วงปลายยกแรกและคนนี้ครับทำท่าว่าจะไม่รอดนะครับรอดไม่รอดครับชมกันต่อ
อ่ะ อยากได้เงินแสนก็ต้องเอาให้รอดแหละครับ อนันตชัยครับ ความห่างนี่อยู่ถึงหนึ่งแสนบาทนะครับโอ้เงินหมื่นนี่ก็สู้กันแทบตายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่เงินแสนต้องสู้ถวายหัวแหละครับอนันตชัย
อยู่นอกแบบนี้ลำบากครับเนี่ยนะครับ ต้องเกาะในแล้วครับแม่เดินไปได้ระยะแข้งนี่ยุ่งแน่ครับ แสงอุทัยนั้นเน้นที่เก่าเวลาเดิมหมัดด้วยแล้วโอ้ตัดล่างเรียบร้อยครับ โอ้โห กรรมการโบกมือยุติการชกครับ แสงอุทัยออกแรงยกเศษๆครับคว้าที่สามไปครอง
อืมจะบอกว่าซ้อมนี่เหนื่อยกว่านี้ก็คงจะไม่ผิดนักแหละครับทางด้านของแสงอุทัยครับ โอ้เงินแสนห้าง่ายดายเหลือเกินนะครับ แสงอุทัยรัชดารีสอร์ทสามสิบหกหรือว่าสจเปียกอุทัยเดิมครับเนี่ยครับ ย้ำไปที่เดิมนะครับ อนันตชัยแม่แกก็โต้ลำบากแล้วนะครับตอนนี้คือแข้งขาชักจะยกไม่ขึ้นแล้วนะครับ ก็เป็นโอกาสอันเหมาะของแสงอุทัยแหละครับ ปิดเกมเร็วเลยนะครับยกที่สองใช้เวลาไปเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง
ครับ ดูอีกชุดหนึ่งครับชุดใหญ่ๆที่แสงอุทัยจัดให้ โอ้โห นี่ครับข้อหมัดแล้วฟันล่าง อือหือตรง ข้อพับนี่แหละครับโอ้โหไม่ไหว
ครับ เตะแม่นด้วยนะครับเตะย้ำไปที่เดิมครับพักก่อนครับ